ความแตกต่าง ของฟ้าฝนอยู่ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนะ เมื่อวานนี้ฮ้อนฮ้อน แต่วันนี้นะ ดันฝนตก เอ้า ฟ้าแตก ฟ้าแตก ฟ้าดัง เห็บตกเลย เห็บตกเลย